เป้ย ปานวาดร่ำไห้ เปิดใจปมถอนตัวซีรีส์ เจนี่ ชนวนเหตุจากคนคนเดียว ลั่นถ้าไม่หยุดดิสเครดิต เรื่องไม่จบแค่นี้แน่ เกิดประเด็นร้อนแรงในวงการบันเทิงเมื่อเป้ย ปานวาดนักแสดงสาวชื่อดัง ได้เปิดใจทั้งน้ำตาถึงสาเหตุการถอนตัวจากซีรีส์เรื่องตถตา ที่มีเพื่อนซี้อย่างเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณเป็นผู้จัด หลังจากมีการบวงสรวงไปแล้ว เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเนื่องจากก่อนหน้านี้นั้นมีการเขียนบทเลิฟซีนให้เป้ยเพิ่ม โดยไม่มีการพูดคุยในเรื่องนี้กันตั้งแต่ตอนแรกที่ติดต่องานมา ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องค่าตัว เพราะไม่เคยมีการเสนอค่าตัวไปตั้งแต่ตอนแรกที่รับงาน เนื่องจากรู้ว่าเป็นงานของเพื่อนอย่างเจนนี่ ตนเองนั้นก็ยินดีรับในทันที ความขัดแย้งมาจากคนคนเดียวที่ไปพูดจาดิสเครดิตจนรู้สึกถูกลดทอนคุณค่าในการทำงานทั้งที่ตลอด 20 ปีในวงการไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน มีโอกาสได้ทราบข่าวจากคนคนหนึ่งว่าที่ผ่านมามีการติดต่อนักแสดงมาแทนเป้ยแล้ว หากคุณจะมีการติดต่อนักแสดงคนใดมาแทนเป้ย เป้ยไม่เคยว่า แต่อย่ามาพูดถึงเป้ย เป้ยไม่ชอบ อีกทั้งบุคคลคนเดียวที่เป็นชนวนของปัญหา มีการพูดจาดิสเครดิตเป้ย จนเป้ยรู้สึกถูกลดทอนคุณค่าในการทำงาน เพราะตลอดเวลา 20 ปีในวงการบันเทิง เป้ยไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ เราเกินร้อยมาตลอดกับเรื่องงาน ตอนนี้ที่ให้สัมภาษณ์เป้ยก็ยังอารมณ์ขึ้นอยู่ พร้อมฝากบอกไปถึงบุคคลนั้นให้หยุดพูดถึงเป้ย ถ้ามีการพูดถึงเป้ยไม่ดีหลังจากนี้อีก เรื่องมันจะไม่จบแค่นี้ คิดว่าคงไม่มีการไกล่เกลี่ยใดๆแล้ว เพราะบางคำพูดของเขามันทำให้เรารู้สึกไม่โอเคมาก โดยเฉพาะการบอกว่าถ้าไม่เล่นฉากเลิฟซีนจะถอนตัวเป้ย ซึ่งเป้ยขอย้ำว่าถ้าเป็นการพูดคุยตั้งแต่แรกเป้ยไม่เคยว่า หลังจากให้สัมภาษณ์ท่ามกลางอารมณ์ที่ยังคงคุกรุ่น เป้ยนั้นก็ได้เดินออกมาจากวงสัมภาษณ์และร้องไห้ออกมาอย่างหนัก โดยมีเอ ศุภชัยนั้นยืนปลอบอยู่ข้างๆ ก่อนที่เธอนั้นจะรีบเดินทางออกจากงานไปทันที และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ